สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมกลับมาเจอกันนะคะ กับการนำเสนอรุ่นรถใหม่ๆ พร้อมโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยสำหรับลูกค้าสนใจรถ Toyota ของการให้บริการจากทางช่องต้นฝ้ายสายสมรหรือทางฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมรุ่นรถ revo ค่ะ เป็นรุ่นรถ revo ตัว 4 ประตู เกรดรุ่นตัวเตี้ยค่ะ เรียกเกรดรุ่นย่อยว่ารุ่น Entry ค่ะ แล้ววันนี้ขอบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกรดรุ่น Entry ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ว่ามีข่าวลือกันมาว่ามีการปรับลายล้อแม็กนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวฝ้ายพาเริ่มชม ด้านหน้าด้านข้าง ด้านหลังและภายในกันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มชมในส่วนของกุญแจก่อนนะคะ กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นแบบ jackknife key แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจแบบซ่อนค่ะ มีตัวปิดนะคะ กดทีนึงไฟก็กดที่แม่กุญแจปิดทีนึงไฟจะกระพริบ1ทีนะคะกดที่แม่กุญแจเปิดไฟจะกระพริบ2ทีนะคะ กดล็อกรถทุกครั้งให้ recheck ประตูด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของการจอดค่ะนะคะ มาเริ่มชมจากด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะสำหรับตัว revo 4ประตูตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ล้อมรอบนะคะ กระจังหน้าด้านนอกเนี่ยเป็นโครเมียม ภายในเนี่ยเป็นดำเงานะคะ การออกแบบตรงช่วงกลางนะคะ ที่เน้นในเรื่องของการระบายลมเข้าไปในห้องเครื่องนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ เน้นนะคะไปที่โลโก้ Toyota ที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะสำหรับเกรดรุ่น Entry เนี่ยตัวเตี้ย4ประตูเนี่ยไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าหลอดเล็กดั้งเดิมแบบพิมพ์นิยม ยังไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์หรือเป็น LED แบบ Light Guiding หรือ Full Option นะคะ ไฟหน้าลูกค้าเดี๋ยวลองดูนะคะ ลูกค้าลองดูทางนี้ค่ะท่านผู้ชมลองดูไฟหน้าเนี่ยถึงแม้จะเป็นแบบ multi-reflector แบบหลอดเล็ก แต่ก็ยังมีความเท่นะคะ สลักคำว่า Hilux เข้าไปที่โครมค่ะ เห็นไหมคะว่า ความที่ว่ามีการจัดวางหรือออกแบบโคมไฟนะคะ สวยงามมากนะคะ มีการใส่คำว่า Hilux ตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีดำเงาในโคมเข้าไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกรถรุ่นนี้คันนี้นะคะ ที่กำลังจะส่งมอบลูกค้ามีการสั่งติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่ม แต่โดยปกติแล้วนะคะ รุ่น Entry 4 ประตูตัวเตี้ย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้เหมือนคันนี้นะคะ เป็น LED นะคะ ไฟตัดหมอกมาตรฐานแท้จากโรงงาน toyota เดี๋ยวเชิญชมด้านข้างนะคะสำหรับรถ Hilux Revo 4 ประตูตัวเตี้ย รุ่น Entry ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างที่ได้ข่าวที่ฝ้ายเกริ่นไปเบื้องต้นก็คือในลายล้อแม็กนะคะ ลองชมนะคะท่านผู้ชมลายล้อแม็กเนี่ยได้เป็นลาย เท่ๆนะคะ ซิ่งๆแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะคะ ลูกค้าใช้ลายล้อแม็กนี้เนี่ยแบบ5รูแบบก็ลายล้อแม็กนี้สรุปก็คือว่าลายล้อแม็กที่มาจากโรงงานมาตรฐาน toyota แล้วเป็นลายล้อแม็กเป็นมาตรฐานโรงงาน เท่นะคะ แล้วก็ แต่งซิ่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ มาเริ่มชมจากด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ในส่วนของกระจกหูช้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างตัวรถแบบดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตรงช่วงกลางนะคะสำหรับรุ่น Entry 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Hilux เป็นโครเมียมนะคะ Hilux เป็นโครเมียมนะคะ อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งค่ะ รุ่นนี้นะคะ พร้อมส่งมอบฝ้ายก็จะมีการในเรื่องของใส่แคมเปญนะคะ กันสาดให้ลูกค้าพร้อมเบ้ามือจับให้เรียบร้อยเดี๋ยวฝ้ายพาชม ภายในห้องโดยสารฝั่งข้างคนขับกันนะคะ ภายในห้องโดยสารฝั่งข้างคนขับนะคะ ก็นั่งสบายค่ะ การจัดวางออกแบบมาเหมาะกับการใช้งานในระยะการขับทางไกลใช้งานได้จริงในครอบครัวนะคะ มีการออกแบบนะคะ การจัดวางแก้วนะคะ การจัดวาง ที่จะเป็นจุดเก็บของสำหรับผู้หญิงขับขี่ หรือใครที่มีแก้วน้ำมีของมีสัมภาระก็วางได้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode สำหรับการขับขี่ได้ด้วยนะคะ Eco Mode Power Mode สำหรับการขับขี่ได้ด้วยนะคะ เพิ่มอรรถแบบว่าอรรถอารมณ์นะคะ ที่ลูกค้าต้องการขับขี่แบบสนุกสนานหรือขับขี่แบบประหยัดก็ได้เช่นเดียวกันสามารถสั่งการได้ อย่างที่บอกไปเป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคะ สามารถเล่นเกียร์แบบ manual ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์แบบแอร์ manual นะคะ ก็คือเป็นแอร์ปรับมือค่ะ ง่ายต่อการใช้งานไม่ยุ่งยากเลยเช่นเดียวกัน ถึงแม้จะเป็นรุ่น Entry นะคะ ก็มีหน้าจอมาให้แล้วสำหรับ media แบบ touch screen รองรับต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้า เห็นไหมคะด้านหน้าเนี่ยมีการเก็บของได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วยเลยนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านหลังทั้งช่วงบนและช่วงล่างนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟฉุกเฉินพร้อมกับ เวลานะคะค่ะ มาดูในส่วนของเบาะกันค่ะ ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะผ้าคุณภาพดีจากโรงงาน toyota นะคะ มีการออกแบบ ตัวปีกด้านข้างให้โอบรับกระชับเหมาะกับการขับในระยะทางไกลสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ ดูรู้สึกว่าไม่เครียดต่อการเดินทางไกลนะคะ การเย็บตะเข็บสีขาวนะคะ แบบเรียบร้อยมากๆนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ไม่ได้เป็นผ้าแบบติดขนติดอะไรง่ายขนาดนั้นนะคะ ก็คือดูแลง่าย ถ้าน้ำลงไปนิดนึงก็ระเหยได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวไปดูแถวที่2กันนะคะ สำหรับห้องโดยสาร4ประตูตัวเตี้ยเนี่ยอารมณ์การนั่งนะคะ เหมือนรถเก๋งเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการจัดวางในห้องโดยสารเนี่ยมีการจัดวางเหมือนรถเก๋งเลยค่ะ ก็คือว่า เปิดขึ้นลง4ประตูเหมือนรถเก๋งโดยที่ไม่ต้องขยับเบาะหน้าหรือใด ๆนะคะ แล้วก็ขึ้นลงง่ายสำหรับเด็กสำหรับ คนที่อายุเยอะแล้วผู้ชราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะแขวนขึ้นได้แยกทั้งสองฝั่งได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็คอนโซลขออภัยไม่ใช่คอนโซลแผงประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยเลยเห็นไหมคะ วางแก้วน้ำได้ด้วย วางขวดน้ำได้เลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในเรื่องของการมีระบบล็อกเด็กด้วยนะคะสำหรับรถ toyota นะคะ สำหรับตัวเตี้ย4ประตูเนี่ยจะเติมน้ำมันดีเซลรองรับ B7 ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเตี้ยก็อยู่ในกลุ่มของ zedition นะคะ เป็นกลุ่มรถตัวเตี้ยของ Toyota ก็จะมีคำว่า zedition ลูกค้าดูสิคะว่าลายแม็กเนี่ยสวยไหมสวยมากนะคะสำหรับการปรับเปลี่ยนมาตอบโจทย์ลูกค้าแต่งซิ่งในตัวเตี้ยนะคะ4ประตูตัวเตี้ยแต่งซิ่ง ไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กแล้วค่ะแม็กจากโรงงานสวยงามมากๆเลยก็ขอบ 17 นะคะ R17 นะคะ มาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยไฟก็จะเป็น multi-reflector แต่ว่ามีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีโลโก้โครเมียม toyota ให้นะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นดำด้าน แต่ลูกค้านะคะที่จะรับรถในวันนี้เนี่ยมีการสั่งติดตั้งเพิ่มเติมในเรื่องของตัวกล้องมองหลัง เอ๊ะทำไมติดตั้งกล้องมองหลังได้ในรุ่น Entry ติดตั้งได้ค่ะ เพราะว่าตัวรุ่น Entry เนี่ยมีหน้าจอที่เป็นหน้าจอมัลติมีเดีย หน้าจอ อยู่ในตัวรถมาแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องไปเปลี่ยนจอใดๆเพิ่มเติมแค่กล้องมองหลังมาตรฐานแท้จากโรงงาน toyota ก็เรียบร้อยแล้วค่ะพอเปลี่ยนกล้องมองหลังแท้จากมาตรฐานโรงงาน toyota ก็จะเปลี่ยน ในเรื่องของตัวมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมให้อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามไปมาได้เลยค่ะ รถคันนี้พร้อมออกนะคะ ติดกระบะ liner แท้มาตรฐาน toyota ให้อีกเช่นเดียวกันนะคะ รถณปัจจุบันที่ออกไปนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว 60 ปีหรือ60 anniversary นะคะสำหรับรถณปัจจุบันที่ออกไปครบรอบ 60 ปีของฐานการผลิตในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวมาชมในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันนะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ แผงประตูเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้า ทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็เป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับขึ้นลงเปิดขึ้นลงง่ายนะคะสำหรับการใช้งานในเรื่องของการผ่านด่านเก็บเงินบนทางด่วนนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็มีปุ่มล็อกกระจกด้วยนะคะ ปรับกระจกเป็นไฟฟ้าเพียงบิดด้านขวาแล้วก็บิดด้านซ้ายแล้วก็โยกเอานะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็นยูเรเทนนะคะ ยังไม่ได้หุ้มหนัง เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แบบเข็มนะคะ เป็นเรือนไมล์แบบเข็ม ตัวเลขแบบอนาล็อกนะคะ ฝั่งด้านซ้ายนะคะ เป็นการทำงานของตัว ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านขวาเป็นการทำงานของตัวไฟหน้านะคะ สามารถที่จะเปิดไฟหน้าไฟหรี่แล้วก็ไฟในส่วนถ้าเกิดติดตั้งในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกก็เปิดไฟหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ เปิดไฟตัดหมอกก็ค่อยกดเพิ่มเติมเอากรณีลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ลูกค้าค่ะเห็นไหมคะว่าการนั่งเนี่ยของตัวรถ4ประตูตัวเตี้ยเหมือนรถเก๋งเลยค่ะแล้วด้วยช่วงล่างที่มีการทำให้เงียบขึ้นนะคะทำให้แรงที่จะเข้าไปกระแทกห้องโดยสารนะน้อยลงซับแรงได้ดีขึ้นก็ทำให้ลูกค้ามีความสบายมากขึ้นสำหรับการขับขี่นะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะมีโปรโมชั่นมากมายค่ะ Revo ตัวเตี้ยนะคะรุ่น Entry นะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทถ้าเกิดเป็นสีขาวธรรมดานะคะราคาจะถูกลงอีก 7,000 บาทนะคะราคาจะถูกลงอีก 7,000 บาทนะสามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะหรือใช้โปรโมชั่นออกรถ800 บาทกรณีลูกค้าอายุงาน2ปีนะคะหรือลูกค้ามีรถครอบครองมาแล้ว2ปีนะคะก็สามารถใช้สิทธิ์ฟรีดาวน์หรือใช้เงินออกรถ800 บาทเช่นเดียวกันได้ค่ะหรือลูกค้ามีงบเงินดาวน์เท่าไหร่ให้ฝ้ายลองจัดสรรโปรโมชั่นที่ตรงใจที่สุดให้ก็ได้นะคะว่าลูกค้าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนอยากใช้เงินออกรถเท่านี้ รายการแคมเปญเป็นแบบนี้ได้ไหมสอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Hilux Revo 4 ประตูตัวเตี้ยหรือ Z Edition นะคะเป็นเกรดรุ่น Entry เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 739,000 บาท 739,000 บาทค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะหรือว่า ID ไลน์หรือเบอร์โทรไว้หน้าคลิปเลยนะคะ ติดต่อกลับมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้นฝ้ายสายสมรด้วยนะคะแล้วก็ท่านไหนสนใจให้ฝ้ายได้ดูแลสอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะไล่เข้าไปตอบให้ครบทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะในคำพูดที่อาจจะเร็วไปนะคะหรือว่าเสียงอาจจะแหบในบางจุดนะคะต้องขอโทษและประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ